ความล้มเหลวเชิงยุทธศาสตร์ในการรับมือกับปริมาณน้ำฝนในเมืองรูปแบบใหม่ที่ตก 2-3 ชั่วโมงเป็นน้ำรอการระบายทันที อันเป็นผลจากการวางแผนล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือ สทนช.ที่ควรจะทำหน้าที่เป็นมันสมองของประเทศด้านการบริหารจัดการน้ำกลับละเลยประเด็นที่ควรจะเป็นหัวใจของการจัดการเมืองยุค Climate Crisis นั่นคือการจัดการน้ำฝนในเมืองอย่างยั่งยืน แม้จะใช้เวลาหลายปีและงบประมาณมหาศาลในการจัดทำแผนแม่บททรัพยากรน้ำ แต่แผนที่ว่านี้กลับไร้แม้แต่เงาของแนวคิดการจัดการน้ำฝนในเมืองอย่างยั่งยืน ทั้งที่เมืองไทยท่วมซ้ำซากจากฝน 2-3 ชั่วโมงเพราะเมืองไม่มีที่ให้น้ำอยู่ และโครงสร้างเดิมมันรองรับไม่ไหว น่าเศร้าที่แทนที่สทนช.จะเป็นผู้ขับเคลื่อนแนวคิดใหม่ๆ อย่างการใช้ภูมิทัศน์ดูดซับน้ำ สวนสาธารณะหน่วงน้ำ หรือตึกซับน้ำ สทนช.กลับทุ่มเททรัพยากรไปที่แนวทางเดิมๆ อย่างการขุดคลอง สร้างอ่าง และสร้างเขื่อน ราวกับว่ายังอยู่ในโลกยุคก่อน ในโลกยุคปัจจุบันที่สิ่งต่างๆ ผันผวนและซับซ้อนมากขึ้นทุกวันการจัดการน้ำที่ยึดติดอยู่กับคอนกรีตจะไม่มีวันทันฝนแบบระเบิดเม็ดน้ำฝนที่ตกหนักและจบในไม่กี่ชั่วโมง หากสทนช.ยังคงปล่อยให้เมืองไทยท่วมซ้ำด้วยแนวทางเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาโดยไม่กล้าแม้แต่จะบรรจุการจัดการน้ำฝนในเมืองอย่างยั่งยืนไว้ในแผนระดับชาติหรือผลักดันกฎหมายให้เมืองปรับตัวอย่างยั่งยืนบทสรุปคงมีเพียงข้อเดียว ไม่ว่าจะลงทุนอีกกี่หมื่นล้านน้ำก็จะท่วมแบบเดิม